OPPO A5 Pro ผ่านรองรับ TENAA แล้ว เตรียมเปิดตัววันที่ 24 ธันวานี้ครับ มีการเปิดเผยสเปคของมือถือมาแล้วนะครับ หน้าจอเป็น OLED ให้แรมมา 8 แล้วก็ 12 นะครับ มี 2 ขนาด แบตเตอรี่ 5,840 มิลลิแอมป์น้ำหนักตัวเครื่อง 186 กรัมครับ และตอนนี้ครับก็มีภาพโปรโมทออกมาแล้ว พร้อมคำโปรยภาษาจีนครับที่แปลว่าก้าวสู่ขั้นใหม่ ทนทานใช้งานง่ายๆ จะเปิดตัวที่ประเทศจีนนะวันที่ 24 ธันวานี้เวลา 14:30 น.ในประเทศจีน โดยมือถือรุ่นนี้นะครับตามข้อมูลเห็นว่าหน้าจอเนี่ยให้มาเป็น 6.7 นิ้วเลย แล้วก็รองรับอัตรา refresh rate 120 Hz โดยใช้ชิปเซต CPU 8 core นะความเร็ว 2.5 GHz ตัวแรมมี 2 ขนาด และรอมมี 2 ขนาด 256 กับ 512 GB ตัวกล้องหน้าจัดมาให้ 16 ล้านพิกเซล และกล้องหลังคู่เลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซล เลนส์ที่ 2 2 ล้านพิกเซลครับ เห็นว่ารุ่นนี้จุดที่น่าสนใจของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้นะครับก็คือความทนทานและเน้นการใช้งานทั่วไปนะครับ เดี๋ยวเราต้องมารอดูนะครับว่าวางจำหน่ายในประเทศไทยจะมีหน้าตาและสเปคที่เหมือนกันหรือไม่ ซึ่งก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ